สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าเกี่ยวกับบทเรียนอะไรนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับบทเรียนเกี่ยวกับบ้านนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ ในภาษาฮิบรูนะคะคำว่าบ้านนะคะ bite bite ต่อมาค่ะ gag gag ก็คือหลังคาบ้านนะคะ delet ประตู คาโลน คาโลน หน้าต่างนะคะ มิรเปเซตก็คือระเบียงบ้านนะคะ คาดาร์ชินะก็คือห้องนอนนะคะ ซาลอนห้องรับรองหรือห้องรับแขกนะคะ มิดบัก ห้องครัว มาคซัน ก็คือห้องเก็บของนะคะ มุซัก มูซัก ก็คือโรงจอดรถนะคะ ค่ะเรามาดูส่วนประกอบต่างๆ หรือของที่ใช้ในห้องน้ำกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สบู่ สบู่ก็คือสบู่นั่นเองค่ะ แชมพู ก็คือแชมพูนะคะ มิเรเชตชินายมแปรงสีฟันค่ะ มิชขัดชินายมยาสีฟันนะคะ สบลปานิมสบลปานิม สบู่ล้างหน้านะคะ มาเกเวต มาเกเวต ผ้าขนหนูค่ะ อัสลา อัสลา โถส้วมนั่นเองค่ะ มิกลาขัด ก็คือฝักบัวนะคะ มิเรเชตอัสลา คือแปรงขัดห้องน้ำนะคะโนเซลเลนิคุยอัสลา ก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ เมโคนัตกวีซาก็คือเครื่องซักผ้านะคะ อโลโนต อโลโนต ก็คือตู้นะคะ ในที่นี้คือตู้หลายใบค่ะ อับคัตควีซาผงซักฟอกนะคะ ซัลบกดิม ตะกร้าเสื้อผ้า มาราอา มาราอา กระจกนะคะ โลฟา โลฟา ใยบวบนะคะที่ใช้อาบน้ำอะค่ะ นิยาร์ ทิชชู นิยาร์ ทิชชู กระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ โควา ราคัตซา โควา ราคัตซา หมวกกันน้ำค่ะ อัมบาเทีย ก็คืออ่างอาบน้ำค่ะ สคิน กิลวก สคิน กิลวก ก็คือมีดโกนหนวดนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับห้องนอนกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีตา มีตา เตียงนอน คาริต คาริต หมอนค่ะ สมิค่า สมิค่า ผ้าห่มนะคะ มาใจม มาใจม ผ้าปูที่นอนค่ะ มาโนล่า มาโนล่า ก็คือโคมไฟนะคะ อโลน อโลน ก็คือตู้ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ เมื่อกี้ เมื่อสักครู่เราอ่าน อโลนด ใช่ไหมคะ นั่นคือตู้หลายใบ แต่ถ้าคำว่า อโลน เฉยๆ นะคะ จะเป็นตู้เดียวนะคะ ชุนขั้น ชุนขั้น โต๊ะค่ะ คิเซ คิเซ เก้าอี้นะคะ โต๊ะกับเก้าอี้นะคะ เป็นเอกพจน์นะคะ เอสหน่อย ก็คือต้นไม้ประดับค่ะ เรามาดูห้องรับรองหรือห้องรับแขกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โคนานิต โคนานิต ก็คือตู้หนังสือนะคะ เทเลวิเซีย ก็คือทีวีค่ะ ชุนคันอโวดา ชุนคันอโวดา ก็คือโต๊ะทำงานนั่นเองค่ะ สปา สปา ก็คือโซฟานะคะ มาคาเชฟ มาคาเชฟ ก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะ มาสกัน มาสกัน เครื่องปรับอากาศนะคะ ทมูโนต ทมูโนต รูปภาพนะคะ ในที่นี้ก็คือรูปภาพหลายอันนะคะ รามโคล รำโคล ก็คือลำโพงนั่นเองค่ะ ชะเทียค ชะเทียค ก็คือพรมนะคะ อินเทอร์เน็ต ก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ค่ะคำศัพท์ก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับ ส่วนประกอบต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนตั้งใจค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเราพยายามไม่มีอะไรยากเกินไปค่ะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ เลฮิตราโอดค่ะ